มาละ
วิ่งเลย
นัดเราควรถอยดีไหม
ถอยดิ
ควรโดนระเบิดวะ
มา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 
อืมแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูบังอยู่ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ไปไป โอ้ อย่าอย่าอย่าทำร้ายกูเลยกูยิ่งหนุบๆอยู่
โอ้
โวยเอ้ยทำไมต้องกู นัดนัดไม่จะเพิ่งช่วยนะ กูกลัวโดนยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยช่วย
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหามุมดีๆก่อน กูว่า
มามาเข้ามาหลังหลังต้นไม้
กูว่าหลังต้นไม้อะ มาแล้วโอ้มาแล้ว
โอ้โห
เออกูยังไม่ได้ยิงใครเลย
ไอ้เหี้ยเลสโซนโอ้โห
นัดอย่าอย่าลืม save คลิปนะกูตกไอ้เหี้ยกูเล่นมาร้อยชั่วโมงกูเพิ่งโดน นัดจะลืม save คลิปเด้อ
โอ้โห
ไม่เป็นไรนัดดวง นัดจะลืม save คลิปเด้อไอ้ที่กูโดนระเบิดอะอย่างลั่น
กูตายไปแล้ว
อืม